เอาละครับก็ในส่วนของคลิปวันนี้ผมจะมาสอนเล่นใน Bright ในตำแหน่งของ jungle กันได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เข้ามาสักพักนึงแล้วสำหรับ Bright เข้ามาประมาณ1ซีซั่นถึง2ซีซั่นแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่นะแต่ไม่โกงเหมือน patch ก่อนๆนะแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูการแนะนำการเล่นเกม ผมจะไปแนะนำทางด้านของไอเทมก่อนนะครับไอเทมของ Bright เนี่ยก็มาตรฐานเขาจะใช้เป็นธนูฟาร์มมากกว่า Soul Reaver นะครับเพราะว่าตัวของ Firestorm Bow เนี่ยทำให้เราฟาร์มไวมากนะตัวของ Bright เอาจริงในช่วงต้นเกมเป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่าช้าก็ได้เลยนะครับแบบช้าเลยนะ คือกลางๆค่อนไปช้านะครับ การออก Firestorm Bow กับรองเท้าตีไวมาทำให้ตัวของเราฟาร์มได้ค่อนข้างไวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากได้ damage แบบ damage หนักๆเลยกลางเกม late game เนี่ยเอา Soul Reaver ไปเลยครับ ตอบโจทย์ขึ้นได้นะ แล้วก็ที่ 2 อย่างที่เรารู้กันนะครับ War Boots อยู่แล้วนะ เป็นไอเทมประจำของ Bright เพราะว่า Bright อ่ะมันเน้นตีเร็วนะครับ มันเน้นทำ damage แบบ DPS เหมือนกับ carry นะ ตัวของมันค่อนข้างจะพึ่งตีเร็วสูงมากนะครับ คล้ายๆกับตัวของ Enzo ประมาณนี้นะ แต่ว่าในส่วนของไอเทมฟาร์มมันใช้เป็นธนูได้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีประโยชน์กว่า Soul Reaver ต่อมาก็เป็นด้านของ Crypt Sentry นะครับไบรท์อ่ะมันเป็นสาย cri ตีเร็วนะ อันนี้ก็บอกไว้เลยครับไบรท์เป็นสาย cri ตีเร็ว เราต้องออก Firestorm Bow ออกรองเท้าตีไวแล้วก็ขึ้นเป็น Crypt Sentry เป็นชิ้นที่ 3 เลยนะครับ เรายังไม่ต้องขึ้นมูรามาสาไม่ต้องขึ้นเจาะเกราะไม่ต้องขึ้น Broken ไม่ต้องขึ้น Spear of Longinus เพราะว่าตัวของไบรท์อ่ะมันมี True Damage แล้วนะครับ จาก passive ของมันที่ถ้ามันติดสัญลักษณ์ใส่ศัตรูมันก็จะสามารถสร้าง True Damage ได้นะครับ และทีเนี้ยไอชิ้นที่ 4 นะ ก็เป็นด้านของ Silent Sting เลยครับ เพื่อเอามาเร่งตีเร็วของเราขึ้นอีก แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 25%สำหรับไบรท์เนี่ยอัตรา critical กับตีเร็วค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าตัวของมันเน้นสร้าง damage จาก cri แล้วก็ตีเร็วนั่นเองนะครับ เพราะงั้นการออกเป็นดาบ cri คู่กับ Silent Sting แล้วก็ห้อยเป็น rune ตีเร็ว 26 มาจะค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แล้วก็จะเป็นมุรามาสะนะชิ้นที่ 5 ทำให้เราเจาะเกราะเขาได้นะครับ ตอนช่วง late game True Damage ของไบรท์มันไม่ค่อยพอแล้วนะ เราก็แบบออกเจาะเกราะอย่างมุรามาสะมาเลยครับ แล้วชิ้นสุดท้ายน่าจะทางเลือก ถ้าเกิดว่าเราแบบกลัวตายก็ Blade of Eternity ครับ ถ้าเกิดว่าไม่กลัวตายแบบจะบวกจะ fight จะแบบทำ damage ไม่ Fenetus ก็ Bow of Slaughter นะครับ แต่ที่แนะนำก็เป็น Fenetus นะ แล้วก็เป็นทางด้านของ Blade of Eternity นะครับ ต่อมาก็ rune ของไบร์ทไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับ ใช้เป็นเซตนี้นะครับ rune ตีเร็ว 26 นะ ก็จะเป็น rune ความเร็วโจมตีนะครับ กดไปเลยก็จะเป็นความโจมตี 9 อัตรา critical ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นความเร็วโจมตี 26 ตามที่ผมบอกไปนะครับไบรท์มันเน้นตีเร็วนะครับ เพราะว่ามันเน้นสร้าง damage แบบ DPS เหมือนกับ carry ตัวอื่นๆครับ คล้ายๆกับพวกลาวิวคาเฟนี่อะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นการออกตีเร็วมาค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับการเล่นไบรท์นะครับ ต่อมาครับสุดท้ายแล้วนะเป็นพลังแฝงของไบรท์ที่ผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะไบรท์อ่ะการที่เราออกพลังแฝงไปทางด้านของ Devil Awakening ถามมันคุ้มไหมก็คุ้มเลยครับแต่ส่วนตัวมองว่ามีอันที่คุ้มกว่า Devil Awakening แล้วก็ Holy Summoner นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะหาใบแบบอ๋อหรือใบ ID นี้ยังไม่มีนะครับอ๋อที่ผมทำคลิปสอนเนี่ยในคลิปนี้เป็นใน ID รองนะครับ ที่ตอนนี้เพิ่งขึ้นคอนเนี่ยนะขึ้นคอนมาประมาณ 10 ดาวแล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปสอนมันเป็นตอนที่ผมยังอยู่ประมาณ 1 ดาวอยู่นะสำหรับ ในส่วนของพลังแฝงของ Bright ที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็น Curse of Death นะครับ ช่วยเราสร้างโบนัสความเสียหายได้นะครับ แบบตีปกติครบ 3 ครั้ง หรือว่าใช้ skill ครบ 3 ครั้งเนี้ยจะสร้างเป็นระเบิดความเสียหายนะครับ และยิ่งศัตรูเลือดเหลือน้อยจะยิ่งสร้างความเสียหายได้เยอะนั่นเองครับทำงานคล้ายๆกับ Execute นะ จากที่ผมลองมาเนี่ย Curse of Death ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับ Bright มาก เพราะว่าตัวของมันเนี่ยตีครบ 3 ครั้งมันก็สร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แบบมันเข้าไป burst เขาตายได้นะ ถ้าเกิดว่ามันเอา Curse of Death มานะครับ ตัวของ Bright damage ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ แล้วก็จะเป็น Raging Inferno นะครับ เพื่อเอามาเร่ง damage ของเราตอนฮิตแรกขึ้นอีกนะครับ แล้วจะเป็น Deadly Claw หรือเป็น Bone Cutter ก็ได้แล้วแต่ความถนัดได้เนี่ย อันรองสีฟ้าเนี่ยจะเป็นด้านของ Recovery Plus เป็น Mark of Frost แล้วแต่ความถนัดในการกดใช้งานครับ ถ้าเกิดเรา แบบอยากเล่นเหลี่ยมนิดนึงก็เอาเป็น Mark of Frost นะอันสุดท้ายเนี่ยก็ ถ้าเรายืนเลนป่านะครับ เราเอาเป็น Gunslinger ถ้าเกิดเรายืนเลน carry เราเอา Minion Kill มานะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับส่วนพลังแฝงของ Bright ก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับการแนะนำไอเทมดูพลังแฝงของ Bright เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการเดินเกมกันเลยนะครับ การเดินเกมของ Bright เนี่ยก็จะ คล้ายๆกับ carry farm หลายๆตัวนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าอยู่ในตัวเกมกันด้วยนะครับสำหรับการฟาร์มของ Bright ในช่วงต้นเกมนี้ให้เราเน้นที่การฟาร์ม2กองนะครับ ให้เราวิ่งไปรอ buff เกิดตอน 30 วินะ buff มันจะเกิดประมาณ 30 วินะครับทั้ง buff แดงแล้วก็ buff ฟ้าเลยนะ ก็ได้เป็นคนที่เล่นป่าบ่อยๆจะรู้นะครับ สำหรับการฟาร์มของ Bright เนี่ยการฟาร์มที่ผมแนะนำคือการฟาร์ม2กองครับ เราต้องมาฟาร์มที่ blue ก่อนนะ ให้เรากดท่า1 up skill 1นำนะครับ ในการฟาร์มต้นเกม skill 1ค่อนข้างจะใช้คุ้มค่ากว่านะ เพราะว่าฟาร์มได้เร็วกว่า ให้เรารอ buff เกิดครับ พอ buff เกิดเรากดตีปกติไปให้มันปาแบบเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ของมันออกไปนะครับ แล้วทีเนี้ยไอหอกศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะจะสร้าง stack ให้เรานะครับ ถ้ามี stack เนี้ยเราจะสามารถฟันเป็น true damage ได้ แล้วเราก็ลาก buff ฟ้ามาชนกับ creep ป่าเล็กด้านซ้ายที่เป็นแมงมุมมันนี้นะครับ พอ buff ฟ้ากับแมงมุมมันมาชนกันเราก็ตีครับ ตี 2 ตัวเลยนะด้วยท่าหนึ่งเราก็จะสามารถฟาร์ม2กองได้ นี่ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆในการฟาร์ม2กองของไบรท์นะครับ จังหวะนี้ก็ซูเปอร์แมนเขามาป่วน buff เราจริงๆด้วยนะ คือตอนแรกผมก็ติ๊กบอกเพื่อนไว้แล้วแหละครับว่าให้มาช่วยกัน buff ด้วยนะ เพราะว่าวิเศษที่ซูเปอร์แมนจะมาป่วนนะครับ ก็ ไม่มีใครมาช่วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับซูเปอร์แมนเขาป่วนแล้วไม่ได้นะ เพราะเมื่อกี้เราฟาร์มเสร็จก่อนประมาณนี้ครับ เราเจอซูเปอร์แมนก็ระวังนิดนึงครับ เพื่อนร่วมทีมก็หมั่นพยายามดูป่าให้ฟาร์มด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวของเราสามารถฟาร์ม buff ได้ครบๆนะ ไม่งั้นเราอาจจะโดนป่วนก็ได้ หรืออาจจะโดนทำให้ timing ในการฟาร์มของเรามันเสียเวลาก็ได้นะ ประมาณนี้ครับ พร้อมฟาร์มไหมครับ ตอนช่วงต้นเกมเนี่ยไบรท์อะถ้ายังไม่เวล4ยังไม่ค่อยเก่งนะ เราต้องฟาร์มให้เวล4ครับพอเวล4ตัวของเรามันจะเก่งแล้วทีเนี้ยตัวของเราคือเก่งมากเลยครับ ถ้าเราเวล4คือไบรท์เป็นป่าที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมครับ ต้นเกมกลางเกมไปจนถึง late game นะมันเป็นป่าที่แบบครบเครื่องมาก เวล4คือสามารถแลกได้เกือบทุกตัวนะครับ ที่เป็น assassin ป่าด้วยกันนะ สามารถเข้าไปชนได้เกือบทุกตัวเลยนะครับ นาคอสอะไรพวกเนี้ย คือไอ้ไบรท์มันชนะเกือบหมดเลยนะ มันจะแพ้ก็จะเป็นแบบพวกตัวที่สามารถ burst มันได้นะครับ burst ให้มันตายได้ในชุดเดียวแล้วก็ออกไปก่อนที่เวลา ulti มันจะหมดนะครับ ก็ทำให้ไบรท์ไม่สามารถดูดเลือดได้ จังหวะไหนที่เราฟาร์มมังกรเล็กได้พยายามเก็บ objective ให้ครบนะครับ ก็มาฟาร์มมังกรเล็กด้วยนะ จังหวะนี้เรายังไม่ได้ไปฟาร์มมังกรใหญ่ก็เอามังกรเล็กไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราฟาร์มมังกรเล็กเสร็จรอแท็ก creep กลางนะ เราจะได้รวยๆนะครับ คือการฟาร์มป่าเนี่ยไม่ต้องไปหวงหรอกครับว่าเราจะขโมย creep เพื่อนหรือเปล่า เรา tag creep ให้ยับไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจในฝีมือตัวเองว่าสามารถแบกได้ใน tag ไปเลยนะ เพราะมันจะทำให้เรารวย พอเรารวยเราก็แบกทีมได้ แค่นี้ครับ อันนี้ผมมากับเพื่อนนะก็มากับแอสทริดก็เขากล้าเข้าผมก็กล้านะ จังหวะเนี้ยเข้าไปเลยครับ กดท่า2สไลด์มาตีเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บได้ตัวหนึ่งจังหวะเปิด ulti การกดท่า2มาตีจะช่วยเราดูดเลือดได้นะครับ แล้วก็ ทุกครั้งที่เรากดท่า2ตีไม่ว่าจะอยู่ในร่าง ulti หรือร่างปกติก็จะดูดเลือดนะครับ รวมถึงตอนที่เรา kill เขาได้ตอนอยู่ในร่าง ulti เลือดของเรามันจะฟื้นฟูขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ กดท่า2แล้วก็จะตีดูดเลือดนะครับ เข้าต่อได้เลยนะ เพราะว่าจังหวะนี้วีล่ากับเพื่อนเรา stun ให้นะครับเขาก็แบบโดน stun ยับเลยนะ จริงๆตอนแรกอ่ะเกือบได้ mega kill นะ แต่เมื่อกี้เหมือนว่าเวลาแบบจะเลยไปนิดนึงนะครับทำให้ผมไม่ได้ mega kill ก็ไม่เป็นไรครับ ตีตีไปนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะ เนี่ยไปต้นเกมไม่ต้องทำอะไรมากครับ เราแค่แบบหาโอกาสที่เพื่อนเราสร้างจังหวะให้เราแค่เข้าไปฟาดฟาดฟาดเข้าแบบใช้ของศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรของมันก็แล้วแต่นะครับ เป็นดาบนะ ไปเข้าไปแบบฟาดฟาดฟาดใส่ศัตรูนะครับ ก็จะสร้างเป็น true damage บ้าง ติด cri บ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงเวอร์วังนะสำหรับไปในช่วงต้นเกม ตอนนี้ผมบอกนะครับเป็นป่าที่เล่นได้ทั้งแบบต้นเกมกลางเกม late game นะ late game ก็อาจจะ drop ลงมานิดนึง แต่ว่าในช่วงแบบกลางเกมนี่คือสุดๆนะครับไบนี่คือเป็นป่าที่แบบกลางเกมโคตรเก่งแล้วนะ ตัวเราแลกกับซูเปอร์แมนได้ชิวๆนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแลกนะ แต่จังหวะนี้เขามาปิดกันเยอะเราก็ถอยก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มาเคลียร์ creep กลาง ตามที่ผมบอกนะครับ เล่นป่าพยายาม tag creep เลนนู้นเลนนี้ทีนะทำให้ตัวของเรารวย พอเรารวยเราก็แบกได้ครับ ถ้าเกิดเรามั่นใจในฝีมือนะ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจก็ไม่แนะนำให้ tag นะครับ เพราะทำให้เพื่อนเราจนนะ เข้าเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้ก็ ปล่อยไปก่อนก็ได้นะ แต่จังหวะนี้เพื่อนเรา stun ให้นะเข้าเลยก็ได้ครับ สวยครับ รอจังหวะนะซูเปอร์แมนยังไม่ออกมาก็อย่าเพิ่งหิวไปนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปโดนป้อมตีตายนะ สำหรับในส่วนของการเล่นในช่วงต้นเกมกลางเกมเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เน้นฟาร์มไปเรื่อยๆ มีจังหวะไหนที่ fight ได้ก็ fight จังหวะไหนเราเข้าไปทำ damage ได้ก็ทำแค่นั้นเองนะครับ การเดินเกมของป่าทุกๆตัวนะไม่ใช่แค่ไบรท์ทุกๆตัวก็ทำแบบนี้นะครับ พยายามฟาร์มในจังหวะที่ฟาร์มได้ พยายาม gank ในจังหวะที่สมควร gank พยายาม tag creep บ่อยๆด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวของเรามันแบบรวยง่ายนะประมาณนี้ พอเราเกิดเราก็สามารถแบกทีมได้ สามารถทำให้ทีมของเราได้เปรียบได้นะครับ กดท่าหนึ่งปาออกไปนะ บางครั้งถ้าเกิดเราไม่สามารถเข้าไปหาเขาได้เราแค่ใช้ท่าหนึ่งต่อๆเขาก็ได้นะครับ เพื่อทำให้เลือดเขา low นะ จังหวะนี้วิ่งขึ้นบนไปเลยครับเขามีกัน2ตัว กดท่าหนึ่งปาไปเลยไม่ต้องกลัวซุปนะ ตัวของเราตอนนี้ผมบอกนะครับแลกชนะซุปชิวๆนะ จังหวะนี้ก็ตามไปต่อเลยครับ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนผมอะถ้าเปิดให้ยังไงก็ได้นะ คืออันนี้คือผมกดมา3คนนะครับ กดกับเพื่อนนะก็มีแอสทริดกับกิลเดอร์นะครับ ผมเชื่อว่าแอสทริดอ่ะเขาเปิดยังไงก็เปิดได้เพราะเขาคืออาจารย์ <laughs> ของผมแบบก็ ผมเชื่อเลยครับว่าถ้าเกิดเขาเปิด fight อ่ะยังไงก็คงได้แน่ๆ เพราะน่าจะคำนวณ damage ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้จริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้นะตอนแรก นึกว่าจะแบบ ไม่คิดว่าจะได้ทอนอะคิดว่าจะได้ไอ้ตัวนั้นแทนไอ้ตัวนั้นมันหนีนะกลายว่าทอนมันวิ่งมาแทนนะครับ ปาท่าหนึ่งไหมครับ แล้วก็กดท่า2ว้าไปตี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 แค่นี้ combo Bright ง่ายครับ Bright เป็นตัวที่ combo ค่อนข้างง่ายแล้วแค่กดท่า1ให้มี stack ขึ้น แล้วก็กดท่า2 warp เข้าไปตีก็จะเป็น True Damage ดูดเลือดแล้วก็จะเป็นกายภาพนะครับ มี cri ออกมาก็จะรุนแรงประมาณนี้นะ จังหวะนี้ stun สวยมากนะครับ ทั้งกิลเดอร์และลาวิลเราก็เข้าเลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรนะ เข้าได้เลย เพราะว่ากิลเดอร์แบบยิง stun เสร็จก็เข้าไปล็อกให้เลยครับ จังหวะเมื่อกี้ระยะเวลาล็อกของกิลเดอร์ค่อนข้างนานนะ ตีตีตีไปครับ combo Bright จังหวะไหนมาเวทเขาได้ก็เวทนะ แต่ถ้าเวทไม่ได้ก็ตอดเขาให้เขา roam จนกลับบ้านก็ได้ครับ ก็ทำให้เขาเล่นยากแล้วนะ แค่นี้ก็พอนะครับ แค่ตอดเขาก็พอแล้ว จังหวะนี้ถ้าเราฝืนต่อเรามีสิทธิ์ตายนะ แต่สามารถมาตัด creep หลังป้อมเขาได้ เพราะว่าตอนนี้แอสทริดกับ วีล่าของเรารอซ้อนแล้วนะครับ ผมรอดักอยู่ตรงนี้นะ เผื่อว่ามีคนเดินมา ถ้าเกิดไม่มีเราก็ไปดันป้อมได้เลยนะ โอเคครับ ก็ถอยกลับมาดันป้อมนะ ถ้าเกิดเขาหนีก็ไม่ต้องไปตามนะ เพราะเราตามไม่ทันอยู่แล้วครับ เขาเกาะป้อม จังหวะไหนแบบสามารถฟาร์ม objective ต่างๆได้ก็ฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังกรเล็กนก มังกรใหญ่ หรือว่าจะเป็น Dark Slayer แต่ Dark Slayer พยายามฟาร์มตอนช่วงที่เกมนำเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมเราตามอยู่ระหว่างที่เรากำลังเปิด Dark แล้วมีสิทธิ์ที่ศัตรูจะสามารถมาปิดเราได้นะครับ จังหวะนั้นเราไม่ควรฟาร์ม Dark Slayer นะ Dark Slayer เป็น objective ที่เราต้องกะจังหวะกะเวลาดีๆนะครับในการฟาร์มมันนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้า Dark เปิด Dark ผิดจังหวะนี่สามารถทำให้เกมนั้นแพ้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะงั้นพยายามอย่าเพิ่งเปิด Dark มั่วซั่วนะครับ ต้องรอจังหวะจริงๆนะ แบบจังหวะที่เกมของเรานำมากๆ เราสามารถ snowball เขาได้และทีมตรงข้ามเขาแบบไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยประมาณนี้ครับ กดท่า2เข้าไปตีตีตี ulti ออก แค่นี้ครับ combo Bright ตอนนี้ผมบอกนะ Bright combo ง่ายมากเลยนะ แค่กดท่า1เข้าไปท่า2ตีตีแล้วก็ ulti ถ้าเกิดตอนเราใกล้ตายแล้วเราคิดว่าเราฆ่าเขาได้ก็กด ulti เลยครับ เราก็จะได้เลือดเด้งขึ้นมาอีกประมาณนี้เลยนะ จังหวะนี้ก็ถอยกลับมาฟาร์มก่อนครับ คือเขามากันป้อมแล้วเมื่อกี้อยู่ต่อไปก็ไม่ได้เลยเราถอยกลับมาฟาร์มนะ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เกมนี้ก็แอบติดเล่นนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นรหัสรองนะครับที่ผมเพิ่งจะแบบอยู่ rank Con เนี่ยนะ เพิ่งจะขึ้นมาไม่นานครับ ก็ไม่ได้จริงจังกับรหัสรองขนาดนั้นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมสนแค่ดาวรหัสหลักนะครับ ตอนรหัสรองก็เลยอาจจะมีแบบติดเล่นนิดนึงนะ เอามังกรได้ก็เอาครับ แต่จังหวะเนี้ยเขา fight กันบนแล้ว ผมต้องไปเติม fight ก่อนนะ พยายามอย่าหวงฟาร์มเกินไปนะครับ เวลาเราเล่นเนี้ย ROV ก็อย่าหวงฟาร์มเกินไปด้วย เนี่ยถ้าเราไม่มาก็อาจจะได้ปิดทอนหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ เรามาก็ได้ปิดทอนแน่ๆนะ ประมาณนี้ครับ จังหวะนี้ก็ได้ป้อมครับ ป้อมบนน่าจะ แตกนะโอเคก็ป้อมบนแตกนะครับ ไปป้อมกลางต่อได้เลยนะ ถึงแม้ creep จะหมดแล้วแต่เลือดป้อมมันเหลือ101เราตี2ทีมันก็แตกนะครับป้อมเนี่ย ตีตีครับ combo Bright พุ่งเข้าไปกดตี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 กด ulti เปิด ulti แล้วก็กด skill 2พุ่งมันก็จะดูดเลือดแล้วก็สร้าง damage ค่อนข้างแรงนะสำหรับ ulti ของไบร์ท แต่แนะนำนะครับ ulti ไบรท์พยายามเก็บไว้ปิดสกอร์นะ เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ในจังหวะเปิด fight เนี่ยเราจะไม่เหลือ skill เอาไว้ในการเด้งเลือดตัวเองนะครับ ulti เป็น skill เด้งเลือดเพียง skill เดียวของไบรท์นะที่แบบฟื้นฟูเลือดขึ้นมาในระดับหนึ่งครับ คือ skill 2อ่ะมันดูดเลือดแค่นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆ skill 2มันดูดน้อยมากครับสำคัญของไบรท์คือ ulti ครับพยายามเหลือ ulti ไว้ในการเข้าไปเพื่อเด้งเลือดของตัวเองเวลาที่เราแบบได้ kill ได้ assist อะไรประมาณนี้ บางจังหวะถ้าเราใกล้ตายแต่เราเห็นว่าเราหรือเพื่อนเราฆ่าได้ที่อยู่ใกล้ๆเนี้ยเราก็เปิด ulti นะครับตัวเราจะรอดตายนะเพราะว่ามันจะเด้งเลือดให้ แล้วก็แนะนำกดธนูดูดเลือดนะไบรท์อ่ะ จริงๆไบรท์มันออกธนูดูดเลือดค่อนข้างคุ้มนะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้มาออกให้ดูนะธนูดูดเลือดค่อนข้างจะคุ้มกับไบรท์เพราะทำให้ตัวเราสามารถดูดเลือดได้ทั้งระยะใกล้และไกลนะครับตอนเปิด ulti บวกกับไอการรีเลือดของ ulti ค่อนข้างจะดูดแรงมากเลยนะ ไอจังหวะเนี้ยจริงๆคือมันตายอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมเข้าป้อมมาแล้วจริงๆผมน่าจะแบบวิ่งตามทอนแล้วก็กด skill 2ใส่ทอนต่อก็ได้แต่ผมเผลอถอยมานะครับเมื่อกี้คือถ้ายังไงก็ตายแล้วจริงๆเก็บ2ตัวก่อนตายน่าจะคุ้มกว่าเมื่อกี้ผมแบบเลือกที่จะถอยมานะเพราะว่ากลัวป้อมตีตายซึ่งจริงๆมันไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับเพราะเมื่อกี้ยังไงเราก็ตายนะเราควรจะวิ่งไปเอาทอนก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นเจอจังหวะแบบเมื่อกี้พยายามอย่าหนีแบบผมนะครับพยายามเข้าไปต่อเลยนะ เพราะอย่างน้อยเราก็จะแลกได้2คนนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่าประมาณนี้นะแล้วก็สำหรับตัวของไบรท์เนี่ยมันบางมาก เป็น assassin ที่บางกว่านาคอสอะผมพูดแค่นี้นะครับไบรท์บางกว่านาคอสนะ คือมันโดนแบบอะไรนิดเดียวมันก็จะตายเลยนะครับตัวของไบรท์อะมันคล้ายๆเอรันดอร์นะคือมันเป็น assassin ที่อาจจะบางที่สุดแล้วด้วยนะสำหรับไบรท์แต่ข้อดีของมันก็คือมันมีเด้งเลือดจาก ulti จาก skill 2ประมาณนี้นะครับแล้วก็มี True Damage มันก็เลยเป็นตัวที่สร้าง damage ได้แรงมากประมาณนี้นะครับกด skill 2เข้ามาตีตี ulti ulti แล้วก็ตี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 ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม คือ damage ไบรท์ค่อนข้างแรงนะครับแรงมากเมื่อกี้คือเวเลสโดนก็แบบทีละฮิตก็เลือดหายไปเกือบทีละข้อเลยนะค่อนข้างที่จะรุนแรงจนน่ากลัวนะครับสำหรับ damage ของไบรท์ถ้าทีมตรงข้ามแบบจะมายืนบวกกับไบรท์ตรงๆมันก็ยากนะ คือแนะนำว่าเวลาเจอไบรท์อย่าไปยืนบวกกับมันตรงๆนะครับยังไงก็สู้ยาก ถ้าเกิดเราไป assassin ด้วยกันนะคือแบบ ตัวแพ้ไบรท์ใน assassin ด้วยกันมีหลายตัวนะครับตัวของไบรท์มันค่อนข้างจะชนะ assassin หลายๆตัวนะ แบบพวก ตัวที่ไม่สามารถ burst มันตายได้อะแพ้ไบรท์หมดเลยครับ จังหวะนี้ก็เข้าไปปิดซุปเลยนะ ไม่ต้องกลัวครับตัวของเราแบบตามซุปทันอยู่แล้วเพราะว่ามีเพื่อนทำซีซีให้บวกกับเขาโดน slow จาก punish ของเราไปตอนแรกนะ แล้วก็ไอ้ punish มันเปลี่ยนชื่อเป็น Frostbite ใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนที่เราแบบมีไอ้นี่แล้วอะ Soul Reaver หรือว่าดาบฟาร์มหรือธนูฟาร์มหรือขวานฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับ เอามังกรได้เลย พยายามเก็บ objective สำคัญเวลาที่เราว่างๆนะมันมาเก็บบ่อยๆนะครับทั้งมังกรแล้วก็ buff นะ buff มังกรเล็ก buff มังกรใหญ่ Dark Slayer ก็พยายามเอาให้ได้จังหวะนี้เปิด Dark ได้แล้วคือเกมเรานำนะครับเราแบบ snowball เขาได้ทั้งเกมเลยนะเกมนี้ไม่ต้องไปกลัวแล้วเรานำมาก แล้วแบบเวลเราก็15แล้วเราสามารถตี Dark ได้เลยนะ Bright เป็นตัวที่มีดูดเลือดนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการจะเปิด Dark อะถ้าเกิดว่าเราจะไปโซโล่อะไม่แนะนำให้เอาตัวที่ไม่มีดูดเลือดไป solo Dark นะครับเพราะว่าเราจะตายนะ แต่ว่า Bright อะเป็นตัวที่มีดูดเลือดเพราะนั้นก็สามารถ solo Dark ได้ง่ายๆนะครับประมาณนี้นะได้ Dark เสร็จก็มามังกรเล็กได้เลย ก็เกิดมาแล้วตอนนี้ตัวของเราก็จะตายยากหน่อยๆครับสำหรับในส่วน Dark Slayer เนี่ยก็เราจะปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับเออจริงๆไม่ได้เรียก Dark Slayer นะมันเรียกว่า Drake Monster นะครับสำหรับไอ Drake Monster เนี่ยจังหวะเนี้ยคือทั้งบนและล่างเราก็ทำ wave มาแล้วนะเราจะปล่อยบนหรือล่างก็ได้ หรือจะปล่อยกลางก็ได้นะครับเกมตอนนี้เราก็นำแล้วเราปล่อยได้ทุกเลนนะถ้าในสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่ผมก็มาปล่อยล่างนะเผื่อแอสซิดเขากำลังดันล่างอยู่ก็ปล่อยให้แอสซิดเขาแบบคอยเฝ้ามังกรไว้ด้วยนะครับจริงๆอะ แล้วก็พอมังกรมาถึงมังกรมันก็จะดันป้อมได้ประมาณนี้เลยครับ เข้าเลยนะ เพื่อเรายิง stun ให้แล้ว damage เราพอปิดซุปอยู่แล้วครับ ถึงไม่พอก็เอาตัวอื่นก็ได้นะ อย่างที่เห็นนะครับไบรท์อะมันตีแทงเข้านะไม่ว่าอีกฝ่ายจะแบบหนามาจากไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนเป็นเวเลสไบรท์มันตีเข้าหมดเพราะว่าไบรท์มันตี True Damage ครับจาก stack passive ของมัน แล้วมันก็จะมีcritical กายภาพที่ค่อนข้างรุนแรงนะ แล้วมันแบบตีเร็วนะครับไบรท์เป็นตัวที่ตีเร็วมากเกือบที่สุดในบรรดา assassin ทั้งหมดนะหรืออาจจะ ตีเร็วที่สุดใน assassin ทุกตัวแล้วในเกมเนี้ยเป็นแบบ assassin ที่ตีไวที่สุดนะครับในส่วนของไบรท์เนี่ยความเร็วโจมตีมันค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าตัวอื่นๆนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราแบบ <laughs> ถึงช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่าอีกฝั่งน่าจะทนความเร็วนี้ไม่ไหวแน่นอนต้องออก Shield of the Lost หรือว่าทั้งส่วนของ Aegis มาเพื่อ slow ความเร็วโจมตีเรานะครับ ก็จบเกมกันไปที่เรียบร้อยสำหรับการ มาสอนเล่นไบรท์นั่นเองครับในตำแหน่งของ jungle ที่อยู่ในรหัสรองของผมนะอันเนี้ยอยู่ที่ประมาณคอน2ดาวนะครับในตอนที่ผมอัดคลิปนี้แต่ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 10 ดาวแล้วนะสำหรับรหัสรอง ก็ อาจจะลงคลิปจากรหัสรองบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่ารหัสหลักผมแบบขึ้น 40 ดาวแล้วเกมมันเริ่มตึงแล้วนะ ก็ลำบากนิดนึงกว่าจะได้คลิปในรหัสหลักก็อาจจะลงจากรหัสรองบ่อยขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็จบกันไปที่เรียบร้อยหากใครดูจะจบและชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ